โอ้โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ขึ้น2ชั้นก่อนเลยครับ โอเค อย่าบอกว่าขึ้นมา ไม่หรอก โจ๊กเกอร์จะวิ่งเล่นอยู่ข้างล่าง พี่เบิร์ดไม่น่าจะวิ่งขึ้นมาอ๋อไปเจอคุณหมอ เจอเจอ เจอ ซ้ายมาครับ เจอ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  เจอ เจอ ห้องใต้ดินอยู่บ้านเกชาเก่าอ๋ออยู่บ้านแยก แยก ปั่นก่อนครับปั่นก่อนครับ เจอเจอ เจอ เจออย่าเพิ่งไปช่วยอย่าเพิ่งเร่งเฟสไม่ เร่งเฟสเรียบร้อยได้ใช้สิทธิ์เดียว เรียบร้อยครับเร่งเฟส1 EA ยิวก็ไม่เสร็จด้วยนะเมื่อกี้น่าจะโดน เรียบร้อยบิงเก็บงานไหมครับ บิงเก็บงานไหม อ๋อช่วยทันครับนึกว่าจะบิงเก็บงานซะแล้ว โอ้ล้มอยู่ดีครับ เอาไปนั่งตรงนู้นเสียใจนะเนี่ย ขอพุ่งต่อ เราต้องหิวโอ้ ลมสองสยองขวัญ แบบนี้ไม่ดีเพราะเครื่องจะไม่ทัน อันแน่ สวยครับไปได้สวยแต่จะรอดหรือเปล่านั่นอีกเรื่อง เพราะรถไฟไปแล้ววิ่งเก็บงาน พุ่งมาทางเรา อึ๊บ อึ๊บ เด้อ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  เด้อเด้อเด้อ เด้อ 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 โอ้ย พี่เบิร์ดจ้าพี่เบิร์ด ไป ช่วยคนหนึ่งลุมฟันคนหนึ่งดูดิว่าเราจะรอดไหม พุ่งไปแล้ว พุ่งกลับมาหรือเปล่าโอเคพี่เบิร์ดพุ่งเคลียร์น่าจะเคลียร์มา เฮ้ยเขาตีวืดแล้วไปต่อเร็ว เอา อาจจะต้องจุดแล้วเตรียมจุดอ่ะ น่าจะโดนพุ่ง โบะจุดตุ้ม อ๋อเอาอมตะวิ่งมาช่วย เอาอมตะวิ่งมาช่วยทันหรือเปล่ากี่วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งให้มันหลุดโลกวิ่งวิ่งวิ่ง สวยครับ รีบไปซะ ออกได้ครับผมว่าทัน ไม่บินแต่ผมว่าทันนะ ว้าวบินไปแล้ว เฮ้ยแอบทำไมอ่ะ อ๋อสลับแล้วแบบโอ้โหสเต็ปนี้ยังใช้อีกเนาะ โอเคครับจีจี